แมวจรนอนหลับ เฮ็ด YouTube ผู้บ่ทันผ่านก็อยากผ่านผู้ผ่านแล้วเฮ็ดแล้วก็เซาเฮ็ด โอ้ย อยากเป็นแนวใดดอก ผู้บ่ทันผ่านก็อยากผ่านว่าซั้นบัดผ่านแล้วบัดเซาเฮ็ด เซามิดจันลั่นเลยพี่น้อง เจ้าละบ่มาเฮ็ดคือเก่าแล้ว เซามิดจันลั่นเลยบ่มาเฮ็ดเลย คุณชายก็เงียบมิดซีรีข้อยไปเบิ่งก็เห็นเงียบบ่เห็นมาเฮ็ดเลย ขนาดเพิ่น ยอดวิวยอดคนติดตามตั้ง20,000กว่าเกือบสิพอ30,000เซาเฮ็ดปานใด7เดือน8เดือนแล้วข้อยไปเบิ่งยังบ่ทันได้มาเฮ็ดอยู่7เดือน8เดือน ยังบ่เห็นเลย สงสัยเขาเจ้าสิเซาเฮ็ดแล้วเบิ่งทรง ขอบคุณลุงมิตรเด้อมาเป็นกำลังแรงใจ โอ้โทรศัพท์ข้อยเบิดแบตติ อยู่ซื่อๆก็ดับอันนี้โทรศัพท์ก็ได้ คือดับนำ นั่งแล้วก็อยากนอนลุงมิตรเอ้ยข้อยก็ได้ อยากนอนแรง แดดเผาตาแล้วก็อยากนอน อยู่บ้านก็สินอนซะดอกมันอยู่นอนบ่ได้ นอนอยู่ซื่อๆก็ดับอันนี้เขียนไว้ เป็นแนวนี้ ยาวๆไปขอบคุณลุงมิตรสติกเกอร์รัวๆเด้อลุงมิตรเอ้ย อ้าวเหลืออยู่หนึ่งอันนี้หนึ่งพะนะ คือว่าจั่งซั้น อ๋อ เหลืออยู่หนึ่งอัน อยู่ซื่อๆก็เบิดไปเอาถิ้มซื่อๆ ขอบคุณเด้อพี่น้องมันเป็นกำลังแรงใจให้ อ๋อโทรศัพท์ข้อยเหลืออยู่1%เป็นไปได้จั่งใด ข้อยคือเสียบคาอยู่คือบ่เข้า โอ้ยเหลืออยู่1%พี่น้อง เป็นไปได้จั่งใด ขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง